สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกๆ FC ของแม่นะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ มาค้นหาประสบการณ์ชีวิตค่ะ น้องใหม่นะคะ หลังจากที่ปิดการเที่ยวมาหลายปีค่ะ วันนี้นะคะเป็นทริปแรกที่แม่ได้ออกมาท่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำสายหลักของคนกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆกันนะคะ อย่างไรแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ด้านนู้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีเวลาอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ เราจะอยู่กับแม่น้ำสายน้ำของคนกรุงเทพนะคะ ซึ่งเรามากับบริษัทก็อดซิลล่านะคะ บริษัท Dcenti ค่ะนะคะ ยางตัวสำคัญสุดของเรานะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะลงเรือค่ะ แล้วเราจะท่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ชมบรรยากาศชิลๆค้นหาประสบการณ์ชีวิตใหม่นะคะ และนำภาพสวยๆ ฝากสู่ FC ที่เป็นแฟนคลับนะคะ วันนี้โปรดติดตามค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพาไป ขณะนี้นะคะเราได้อยู่ในงานของบริษัท Dcenti บนเรือนะคะ ซึ่งมีการเลี้ยงรับรอง เดี๋ยวเราจะพา FC ของแม่นะคะ ได้ชมภาพสวย เราจะออกมาหาประสบการณ์ชีวิตกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ชิลๆสบายๆเบิร์ดๆนะคะ ด้านหลังของแม่เนี่ยคือห้างไอคอนนะคะ ที่สวยที่สุดนะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากเลยนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้ฝนตก ซึ่งเราเกรงว่าฝนจะทำให้เราหมดสนุก แต่เปล่าเลยค่ะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือและชมภาพวิวสวยนะคะ ผ่านวัดอรุณวรารามนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างของแม่เนี่ยจะเป็นภาพทิวทัศน์ที่สวยงามเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะค่ะ ตามมาค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ แม่ก็ขอขอบคุณบริษัท Dcenti นะคะ ที่พาเรามาท่องเที่ยวในทริปนี้นะคะ ขอขอบคุณเซลล์ทุกท่านและบริษัท Dcenti นะคะ ที่พาเรามาท่องเที่ยวแล้วก็ชมภาพสวยนะคะ